สวัสดีค่ะ พบกับเต้งหนาว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีเนาะวันที่ 31 เดือนธันวาคม 2563 นะคะ วันนี้เต้งหนาว channel อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ เพื่อนๆก็คงเหมือนกันเนาะก็เลยจะมาอัดคลิปนะคะ ร้องเพลงเพลงหนึ่งเนาะให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็มาดูกันว่า เราจะเป็นยังไงนะคะ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตถอดหน้ากากตอนร้องคนเดียวก่อนนะ มองเวลาก็เกือบเที่ยงคืน สิ้นคืนนี้ก็เป็นเวลาของปีใหม่ มองทางใดก็มีแต่แสงไฟ สวยเพียงไหน หัวใจก็จำต้องเลือนลาง
มีเพลงเปิดดังมีผู้คนรอบกาย หัวใจ ก็ยัง เงียบงัน อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ
เพราะ
คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่ยังเหงาใจ อยากมีคนพิเศษ จับมือกันข้ามผ่าน
ไม่เพราะจังเลยวะ
คืนสำคัญอีกคืน
ใช่ปะเนี่ย
ที่ความเหงา
เปลี่ยนไมค์กัน
คืบคลาน หัวใจ
เปลี่ยนไมค์แล้วก็ยังเพราะ ได้สิ เอาใหม่ รอเวลาจะผ่านข้ามปี ข้ามคืนนี้ เหมือนเดิมด้วยใจที่ว่างเปล่า มองทางใดเจอแต่เรื่องราว ของความรัก ของคนที่มาคู่เคียงกัน
มีเพลงเปิดดังมีผู้คนรอบกาย หัวใจ
เป็นที่ไม้นะเนี่ย
ก็ยัง
ไม้ไม่ดีไหมเนี่ย
เงียบงัน
เพราะจังเลยวะ
อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ
แมนบ่นี่
คืนสำคัญอีกคืนที่ต้องอยู่ยังเหงาใจ
เปลี่ยนไม้อีกรอบ ทำไมไม่เพราะเหมือนเดิม
อยากมีคนพิเศษ จับมือกันข้ามผ่าน
มือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญอีกคืนที่ความเหงา
คืนสำคัญอีกคืน ที่ความเหงา คืบคลา
คืบคาน
น หัวใจ
หัวใจ โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะสำหรับเพลงคืนข้ามปีนะคะ ก็ เต้งหนาว channel ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุข ในวันปีใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโควิด-19 นะคะ กาดอย่าตกเนาะก็เต้งหนาว channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เอาเลย
ไม่สวัสดีเลย
ไม่สวัสดีอันนี้ร้องเลย
เดี๋ยวไปตัดเอาใช่ไหม
ครับ มาโหลด